ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Rush Duel นะครับนะวันนี้ก็จะมารีวิว deck Psychic ครับผมของโลมินะครับนะโดยตัวของโลมิเนี่ยเป็น deck Psychic ล้วนนะครับนะและ skill นี้ก็ได้ง่ายมากครับ แค่เราทำการนะครับผมนะเล่นตัวโลมิครับจนเลเวลถึง 18 เราก็จะได้ skill นี้มาใช้ทันที ถือว่าเป็น skill ที่น่าสนใจมากนะ เพราะว่ามันเป็น skill ที่เราสามารถ reuse ครับผมนะในส่วนของการเวทมนต์กับดักนะไอ้เวทมนต์อย่างเดียวนะก็เอามาใช้ได้เรื่อยๆเลย โดยเวทมนต์ครับผมนะก็จะมี 2 ใบนี้นะครับที่ได้มา เงื่อนไขการใช้ skill นี้ก็คือคุณต้องจัด deck Psychic ครับนะที่มีพลังโจมตีห้ามเกิน2,400ทั้ง deck นะครับผม monster นะดังนั้นเนี่ย monster เนี่ยใน deck นี้จะมีแค่ monster Psychic ที่มีพลังโจมตีไม่เกิน2,400เราสามารถใช้ skill นี้ได้ครับผมก็คือหลังจาก turn ที่ 2 เป็นต้นไปนะครับผมนะและเมื่อเราอัญเชิญ monster level 2ปุ๊บเราจะได้เอฟเฟกต์นี้ทันที โดยเอฟเฟกต์ครับผมก็คือจะทำการนำการ์ดเวทมนต์2ใบครับผมนะจากใน deck หรือในสุสานเอามาเซตในโซนเวทมนต์กับดักของเรานะครับนะและเมื่อเรามี life point ต่ำกว่า 1,000 ขณะใช้ skill นี้เราจะได้ gain life point ทันทีครับผมอีก 1,000 นะครับ เวทมนต์ที่ได้ครับผมใบแรกเลยนะก็คือทำการจ่าย life point ครับผมเท่ากับจำนวน monster Psychic ในสุสานของเราใบละ 100 นะครับผมนะ จากนั้นให้ทำการเลือกเป้าหมาย monster Psychic ของเรานะครับนะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวน monster Psychic ในสุสานของเราใบละ 100 เช่นเดียวกัน ก็เป็นการปั๊มพลังครับผมที่ดีมาก ถัดมานะครับผมนะ เมื่อเราควบคุม monster Psychic ครับผม 2 ตัวขึ้นไปนะครับนะหงายหน้าในสนาม 2 ตัวขึ้นไปนะครับ เราจะทำการเลือก monster ในสนามฝ่ายตรงข้าม 1 ใบ เปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันคว่ำก็เป็นการเวทมนต์ครับผมที่สามารถเปลี่ยนการตั้งรับนะครับผมฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากพูดง่ายๆคือเรามีเวทมนต์2ใบเนี้ยเอามาใช้ได้เรื่อยๆเลยนะถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่โหดมากนะครับนะ อ่ะ รูปแบบการจัด deck ครับผมนะก็อย่างที่บอกไปห้ามมี monster ที่มีพลังตีเกิน2,400ที่เป็นเผ่า Psychic นะครับผมนะอยู่ใน deck เด็ดขาดเลยดังนั้น deck นี้ครับผมนะจะมีแต่ monster เผ่า Psychic ล้วนๆและก็ normal monster ที่เป็นมอนเหลือง level 2นะครับนะ Monster ที่เราใช้มีอะไรบ้างครับผมนะตั้งแต่ Shining Superstar นะครับ จ่าย life point 1,000 จากนั้นนะครับผมนะ monster บนสนามของเรานะครับผมนะจะได้ครับผมพลังโจมตีเท่ากับจำนวน monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมใบละ 300 ดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี monster อยู่ในสนามมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำให้การ์ด monster ฝั่งเราพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามยืนใบเดียวก็เพิ่มแค่ 300 แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามยืน 2 ใบก็เพิ่ม 600 ถ้ามี 3 ใบก็ 900 ครับผมนะซึ่งถือว่าเป็นใบที่สามารถจะพลิกเกมได้เลย ถัดมานะครับผมนะ ล็อกเก็ตล็อกแมนพิงนะครับนะ อันนี้ก็คือเมื่อเรามี life point ต่ำกว่าฝ่ายตรงข้ามจ่าย life point 500 จากนั้นเปิด top deck ของเรา 3 ใบ เอา Psychic monster 1ใบขึ้นมือนะครับผมนะจากนั้นที่เหลือเอาไปลงสุสาน เป็นการที่เราจะสามารถใช้ในการเปลี่ยนการ์ดในมือหรือต้องการขาดแคลนนะครับผมนะไปใบที่ดีมากอีกใบหนึ่ง แต่น่าเสียดายครับผมแม่งแจกให้ใบเดียว ต่อไปนะครับผมนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามมี life point มากกว่าเราเกิน 2,000 นะครับนะเราจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสีย life point 1,500 ครับผมเป็นหนึ่งในตัวตอดที่ฝ่ายตรงข้ามที่ดีมาก เมื่อเรามี monster Psychic ตัวอื่นนะครับผมในงานในสนามจ่าย life point 500 อัญเชิญ monster level 2เผ่า Psychic normal monster นะครับนะจากสัตว์เอามาเข้ามาในสนามได้เลย ก็เอามาใช้ในการบูชายัญต่อได้ ที่เหลือก็เป็น normal monster ทั้ง deck เลยนะครับนะ ที่เหลือก็โซนในส่วนของเวทมนต์กับดักนะครับนะกับดักมาตรฐานนะครับนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งโจมตีมาก็ลดตามจำนวน monster เผ่านั้นนะครับผมในสุสานของฝ่ายตรงข้ามนะครับใบละ 100 และก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีใส่ monster เผ่า Psychic นะครับนะเอา Psychic monster ครับผมในสุสานเอากลับเข้า deck จากนั้น monster Psychic ที่ตกเป็นเป้าหมายพลังตีเพิ่มขึ้น 500 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในการที่ดีมากนะครับนะ โอเคครับ ไปดูในส่วนของการเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะว่า deck นี้เล่นแบบไหนบ้างมาดูกัน เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้แต่ turn ที่ 2 เป็นต้นไปนะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ skill นี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ควรจะต้องบูชายัญ monster level 2ตัวนั้นทิ้งไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย key หลักของ deck เนี้ยควรจะเป็น monster 6 ดาว
いつまでも初心者だと思わないことね。
นะแต่ตอนนี้ monster 6ดาวมันออกมาน้อยนะครับนะ
勝負よ、ルーク。行くよ、
สามารถไปฟาร์มได้นะครับผมนะจาก
ラッシュセットリスト1 曲目からドロー。
ตัวโลมิเองได้เลย ก็ถือว่าเป็น deck ราคาถูกมากนะครับนะใครที่อยากได้
モンスターを伏せる。サイステージバウンサー。
deck น่ารักน่ารักเก่งๆนะครับนะก็
カードをセット。カードを伏せる。
deck นี้เลยครับโลมินะครับนะ
カードを伏せる。ターンエンド。
การ์ดก็
速攻で決めるぜ。
ไม่ต้องหาอะไรมากมายครับผมไปฟาร์มที่ตัวโลมิเลยอ่ะแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ
俺のターン、ドロー。モンスターを伏せるぜ。モンスターをセット。今出てこい。戦撃。バンカーストライクの効果発動。カードを伏せるぜ。
นะครับนะ
本当にバトルだ。
อันนี้ก็คือ
バンカーストライク。
deck เผ่ามังกรก็น่าจะเป็น deck ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแหละเพราะว่ามันเป็น
殲滅
deck ที่ได้รับ อานิสงส์ครับผมนะจาก skill นะครับผมนะบวกกับ
この程度の音圧。
monster ก็ถือว่าโหดอยู่แล้วด้วย
俺の見せ場はこれからだぜ。
見てなさい。ドロー。
ターンエンドだ。
モンスターをセット。
ผมก็ลง monster ไปนะครับนะ
モンスター、モンスターをセット。行くよ、ライ。最高のプリマギターナ。マン。
นะครับผมใช้ดิซูเปอร์สตาร์นะครับ
サイステージバウンサー。プリマギターナは命を燃やバトル。サイステージバウンサーを攻撃。
ก็บวกตาม monster ฝ่ายตรงข้ามมีตัวหนึ่งก็เพิ่ม300นะแต่ผมตีไปนี่คืออยากจะรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามว่าบอกนี่ว่าเป็นกั๊กกับดักครับผมก็คือตีไปล่อนะกลายเป็นว่าแม่งไม่ใช่กับดักนะครับเราก็เลยตีไปเสีย
モンスターでダイレクトアタック。まだ勝負はこれからよ。
monster ฟรีๆเลย
ターンエンド。
ก็กลัวใช้นิ่งจะตายแหละหลักๆครับผมนะก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับก็โดนล้าง field ไปนะครับ
ドロー。魔法カードフェニックスドラゴン。フェニックスドラゴンの効果発動。
ฝ่ายตรงข้ามล้าง field นะครับนะ
ドラゴライト。
แล้วก็ลงครับผมลาเกียมาครับ
今出てこい。連撃竜ドラギアス。
バトルだ。いけ
ตีเข้ามา 2,500 นะครับ
ドラギアス。爆裂波動。どんなもんだ。
私のジャムはまだドロー。モンスターを伏せる。ベリーシスト。さあ来て。モンスターを求めた
ターンエンドだぜ。
ก็
逆転のカード。
จ่ายเลยพอยไปครับผมนะเพิ่มพลังโจมตีไปนะ
行くわよ。
แล้วก็ใช้ skill ครับนะก็ดึงการ์ดครับผมจาก
カードを伏せる。
deck เข้ามาแปะนะครับนะจากนั้นก็จับคว่ำนะครับ
魔法カードララバインドを発動。カードを伏せる。
อันนี้ผมปั๊มผิดนะความจริงนะปั๊มให้ตัวนี้ไปแต่ช่างมัน
行くわよ。バトル。一曲お見舞いしてあげて。
ถือว่าตีไปก็แล้วกันนะครับ
モンスいっけー。
まだまだ。
ダイレクトアタッ
なんてやつだ。
ク。まだよ。
今のターンで
まだギグは終われない。
ドロー。モンスターを伏せるぜ。いでよ。ファイヤーカーグラビティプレスドラゴンの効果、本当にバトルだ。
ターンエンド。
ตีเข้ามานะครับนะ
いけ。攻撃。
やらせない。
なんだと。
伏せていたのはこのか。
これで俺の勝利は
まだこの瞬間。
マジか。
伏せていたのはこのか。
だがこの程度で俺を潰せると思うなよ。
まだまだここからが勝負。ドロー。
จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ
キャッチーボーディスト。
ลง monster level 2ครับผมนะใช้ skill นะครับนะดึงการ์ดกลับมาคว่ำใหม่ครับ
最高のギグを披露するわ。カードをセット。
ก็เอามาคว่ำใหม่นะครับนะแล้วก็ life point ต่ำกว่า 1,000 ก็เกณฑ์มานะครับนะ
魔法カードララバインド発動。
จับคว่ำนะครับ
ベリーシストの効果発動。
เดี๋ยว skill ครับดึงเข้ามาอีกทีนึงนะครับนะ
エレキス。行くよライブ。とこと最高のプリマギター。
อันนี้ผมหยิบมาผิดนะครับผมจะหยิบมาเคลียร์แผงหลังนะแต่หยิบไปผิดนะครับ
カードをセット。行くわよ。
ก็เอามาคว่ำหลอกไว้ก่อนแล้วกันนะ
ベリーシストで攻撃。いっけー。
今のターンで
カムカム。
俺をドロー。ドラゴンズアップセッター、ドラゴンズアップセッターのドラゴンズセットアッパー、今出てこい。バンカーストライクの効果発動。手札から魔法カード発動。ドラゴライト。本当に行くぜ。ドラゴライトで攻撃。
トラップカード断絶のサイコウォーズを発動。
ผมสุสานไปนะครับนะ
バンカーストライク。殲滅特化。ターンエンドだ。
まだまだここからがドロー。
悪魔に見放されよ。
キャッチーボーディスト。
ก็ลงไปครับใช้ skill ครับผมดึงอีกทีดึงแต่ฝ่ายตรงข้ามยอมไปก่อนนะเพราะว่าเราดึงปุ๊บเนี่ยลงไปปุ๊บดึง
いつの間にか頼もしく。
いっつも自己中で空気も読まずに好き勝手ばっかりやって。
skill จับคว่ำนะครับผมบูชิยัน monster แล้วก็ตีฝ่ายตรงข้ามก็จบแล้วนะ ก็ตามนี้เลยนะครับนะ
いつまでも初心者だと思わないことね。
โอเคนะครับ
行くぜ、ラッシュデュエル。
行くぜ、ドロー。モンスターを伏せるぜ。カードをセット。ターンエンドだ。
見てなさい。ドロー。甘く見てたらやけどするわよ。
จั่วการ์ดมานะครับนะลงไปครับ
キャッチーモーディスト。
ลงอีกใบนะครับนะบูชยันนะครับ จ่ายเลย point ครับ
最高。カードを伏せる。
อันนี้ turn ที่2แล้วนะพูดง่ายคือถ้าเกิดเราเริ่มหลังเราก็ใช้ได้เลยนะครับนะ
ベリーキッスの効果、キャッチーモーディスト。ロマンスピックの効果発動。
ก็โมไปครับนะลงใหม่ครับ
行くよライブ。最高のカードをセット。バトル。プリマギターナ、一曲お見舞いして。一曲お見舞いしてあげて。まだ勝負はこれからよ。
速攻で決めるぜ。ドロー。
ターンエンド。
ก็มีครับผมนะเวทมนต์กับดักครับ
ファイヤー
ลง Fire Guardian มานะครับนะ
カードを伏せるぜ。
見てなさい。
俺の見せ場はこれからだぜ。
ドロー。
ตีเข้ามานะครับนะ
魔法カード
ไม่ตีกูจับความเองครับนะ
7 枚までレシス
ลง monster ไปครับผมใช้ skill ดึงกลับมาแปะต่อ
行くわよ。私のステージ。
นะครับนะก็มีใช้เรื่อยๆแหละฝ่ายตรงข้ามคือเคลียร์ไม่ได้หลักๆนะครับ
カードを限界無限大。飛べ無限のポルダーブリッツ。行くわよ。モンスターを召喚。
ลงไปครับบูชิกันทิ้งครับ
ハイステージバウンサー。プリマギターナは命を無限のポルターブリッツの効果発動。
เมื่อฝ่ายตรงข้ามไล่ต่างกันแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามลด 1,500 ได้ครับ
バトルよし。
ตีเข้าไปครับนะแล้วก็ตีซ้ำไปนะครับนะ
モンプリマギターナ最高のリフで攻撃。無限のポルダーブリッツの攻撃。熱狂の
โอเคครับ
たく。
โอเคครับถือว่าเป็นเด็กที่สายฟรีนะครับผมเล่นได้ค่อนข้างจะดีเลยนะแน่นอนว่าถ้าเกิดเราใช้พวกการ์ดเลเวล7ครับผมที่มาจากบล็อกก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะแต่เอาจริงก็คือความสามารถของ deck นี้มันคือการที่สามารถ reuse ครับผมเวทมนต์กับดักเอามาใช้ได้เรื่อยๆแน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับผมนะขอแค่เราลง monster 2ดาวไปนะครับผมนะก็เอามาใช้ได้ทันทีเลยและเอามาใช้ในการบูชายัญนะครับนะเพื่อทำการอัญเชิญ monster นะครับแน่นอนว่า monster ที่มาจาก starter เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะเมื่อไอ้ต้องมาจาก booster นะครับนะก็ดีมากมาดูในส่วนของการ์ดต่างๆดีกว่านะครับผมนะการ์ด monster นะครับผมทั้งหมดนี่บอกได้เลยว่าฟาร์มนะครับผมนะจากตัวของโลมิเองได้เลยส่วน monster level 7นะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ไปเปิดบล็อกครับผมล่าสุดนะครับผมนะ Seven New Road ได้นะครับนะส่วน monster level 6ครับนะอันนี้ก็เป็นตัวที่สามารถฟาร์มกับตัวของโลมิเองได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ deck ราคาถูกๆครับผมก็จัดไปได้นะครับอ๋อ monster level 6ตัวนี้ก็ไปมาจากในส่วนของตัว booster เช่นเดียวกันนะเป็น SR นะครับนะเปิดมาบล็อกแรกวนรอบหนึ่งเนี่ยก็ได้มา2ใบก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับโอเคนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมอ้อ UR ใบนี้ก็ไป up level ตัวโลมิเอานะครับผมก็ได้มาใช้แล้ว โอเคครับผมก็คงจะมารีวิวประมาณนี้นะครับผมนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันได้เลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ